สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามเช้า เวลาสิบโมง โอ้ นี่ประตูมีเลื่อนแล้ว อาชามาตรวจงานเหรอ อาชามาตรวจงานเหรอ ฮะ มาสะทอน เดี๋ยวมาปอ เฮ็ดอีหยังมื้อนี่
เก็บสี
โอ้ เฮ็ดจักคนมื้อนี่
เหรอ
น้ำผู้ใดไอ้อุ่นบ่
อืม
แล้วเฮ็ดอีหยัง
ทาสีข้างใน
อาชาออกไป ไป ไป แน่ใจติดหอดใส่แล้วนี่
แต่แล้วแต่ธุระเรา
อืมเดี๋ยวไปเบิ่งห้องข้างในพี่น้องว่าแล้วหรือยัง เพราะว่าเบิ่งหน้าติดเมื่อวานนี่ยังบ่แล้วเนาะ โอ้ บัว มองอาบน้ำเพิ่นเอาแบบนี้ เห็นบ่พี่น้องมืดๆบ่ มือนิ่งๆนะมือนิ่งๆนะ
อืม เขาไม่ตกใจอ่ะ อืม
ต้องเรียกเมียมาหรือเปล่าจะได้นิ่งๆ
อืมไม่นิ่งสั่นเลย
เออ เดี๋ยวใจลอยนะ
อืม ใกล้เสร็จแล้วนะใกล้ได้อยู่แล้วนะ
เออ
ไม่เกินสองเดือนหรอก
มันก็สองเดือนหรอก
เออไม่เกินสองเดือนหรอก
อันเดียวที่ใช้เวลานานเท่าไหร่
ก็ไม่นานมาก
ครึ่งวัน
แหมทำเรื่องบุญตกบานเดียวนั่นแหละ เชิญเชิญขึ้นไป
เออ เออ
โอ้เสียงกล้องดี
เจอกล้องแล้วมันสั่นใช่ไหม
หืม
เจอกล้องแล้วมันสั่นใช่ไหม
อย่ามาถ่ายตอนนี้ เออ
ดูด้วยนะว่าได้กี่ตัวล่ะ
อืม
ยิงตัวยิงหวยเด็ดโอ้หวยออกวันนี้นะวันนี้
ใช่เขาบอกว่านี้แหละ
เออ
ทางนี้แหละหาว่า เลือกได้ได้เลือกแน่นอนแหละว่าจะกินอะไรดี
จะจะได้กินหมูกระทะหรือว่ากินต้มมาม่าเย็นๆนี้เนี่ย
อ่า จะได้กินไข่หรือจะกินมาม่า
เหรอ
กินได้สองอย่างนะ ยังไงมันก็ไม่ถูกหรอกเลือกเอา
อ้าวมาสั่งว่า
เออ
มีไข่ให้กินก็กินไปเหรอ
นี่แหละ จะซีเรียสมัน
เออ
กินกินไปเลย เลือกมาก อืม
ว่าจะไปว่าจะไปกินอะไรนี่ว่าจะไปหากินก๋วยเตี๋ยว
เอา อืม หาเรื่อง
ยาเพิ่นกะ แกงเห็ด กับก้อยบักหอย ป้าบักหอยเซอรี่มาให้ตานา พ่อปอเฮ็ดอีหยังมื้อนี่
แล้วขูดก็มองแยกน้ำมือ
อืม ตูดงอยแงกไปน้ำมื้อนี่แหละพี่น้อง พ่อปอกะ
ส่งงานภายในอ่ะ เดี๋ยวไปรอ
เป็นจังไดดีใจบ่แม่แม่ เอฟ ซี เสื้อนี่มาเซอร์ไพรส์ลูกชาย
ดีใจ
ดีใจ เพื่อผมได้ได้จักห้องแล้วไง <laughs> เดี๋ยวลูกชายสิได้เฮ็ดต่อเติมออกไปอีกเพื่อผมได้ได้จักห้อง เนาะ บ่ได้นอนเตียงนุ่มๆจังซี่ได้พากันนอนฟู นอนเตียงเออนอนเป็นที่นอนพับบ้านเฮาตะกี้สมัยตะกี้ สมัยปู่สมัยย่าอยู่ อันนี้มันเปิดได้แล้วบัดนี้
นะ
กระจกเปิดได้แล้วบัดนี้
ได้ไปแล้ว
บ่ บ่เปิดเอาอากาศแน่ ถ้ากันอยู่อึมครึม
เปิดฟังเสียงเพลงสีแล้วอยู่ในห้องอาหารเนาะ
เออมันบ่สัตอดีเหรอ
ฮะ
มันบ่กล้องเหรอ
กล้องแล้ว
เออแต่เว้ากันยังกล้องอยู่ ตึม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  เดี๋ยวพี่น้อง อืม โอ้ยหันเห็นอยู่ว่าเปิดล่มกระทังเลย ที่ว่าลางเทื่อบ่ค่อยเห็นแคทถ่ายน้องก็ คือจั่งยามคืนน้องไลฟ์สดไลฟ์หยังจั่งซี้แคทก็นอน เนาะ คือจั่งยามวันจั่งซี้แคทตื่นมาถ่ายมาหยังจั่งซี้น้องก็นอนจั่งซี้นะเวลาบ่ตรงกัน ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายและอีกอย่างหนึ่งมันลางเทื่อเพิ่นตื่นขึ้นมาอยู่แต่ว่าเพิ่น ยังแต่งตัวอยู่บ่ดีก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนำอันนี้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แม่แม่ หรือว่าน้องสิไปเฮ็ดอิหยังเซอร์ไพรส์จั่งซี้แม่แม่ก็รอติดตาม อาจสิเป็นเย็นนี้ คันฝนบ่ตกอาจสิเป็นแลงนี้แหละพี่น้องแต่คันฝนตกอะบ่ได้พากันไปเฮ็ดไปหยังเนาะ นี่ มีตังมาสำรวจบ้านแล้ว อ้ายกับน้องเพิ่น ไปเอา มาแม่อาชาอาชาไปไหม อีกจักหน่อยจังเปิด นี่ค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเบิดคืนแต่ว่า ตกมันบ่ได้ตกแบบติดต่อกันเนาะตกหยุดตกหยุดเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ นี่ก็สิมา หาน้องชีดกัน เมื่อเช้าลงไปกวนแต่เช้าพุ่น กินนมนอนบ่ หึ แม่ลงไปหางัวแล้ว นี่ไงอันนั้นเหรอ เฮ็ดคอนขาวขึ้นอีกแล้ว บ่ ไปเบิ่งเห็ดกันพี่น้อง เพราะว่าเห็ดอันนี้อ่ะมันต้องเอาไว้หม้องมันเอาเอามันจึงเกิดหลาย อ๋อ แต่ว่าดอกใหญ่อยู่แต่ว่า คือเก็บซุมื้อพี่น้องได้เก็บซุมื้อ ซ้ำนี่ก็ได้อยู่ได้แกงหนึ่ง เขาเนี่ยมึงบ่หลายอยู่เพราะแต่แค่ไปเอาเอามาใส่เก็บได้ดีกว่า จะได้แล้วที่เดียว จากคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมจ้าแต่แค่พ่อปอเฮ็ดอีหยังใหม่ๆแต่แค่มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า